พบกับ SxL Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาย้ายออฟแมวจากพอนเทล่าไปพายอนนะครับ มันต้องทำยังไงทำยังไงให้คุ้มทำยังไงให้ safe นะครับตต้องมาดูก่อนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องดูสิ่งอันดับหนึ่งเลยนะครับ คือปลุกพลัง ปลุกพลังของตัวคุณเองนะครับ ว่าคุณปลุกเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็น สามสิบ สามสิบสาม สามสิบหก หรือ สามสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ จะมาทำให้ดู ตัวนี้คือปลุกพลังที่ สามสิบเก้า นะครับ สามสิบเก้า ไม่ใช่ สี่สิบสอง เนาะอ่า ทีนี้เราจะต้องทำยังไงก็คือเราต้องเตรียมหินมอลล็อก ก็คืออย่างที่รู้กันว่าการจะส่ง gift เอ็น พี ซี เพื่อที่เราจะปลด quest เกิน สิบ เกินเลเวลสิบ ของแต่ละเมืองเนี่ย เราจะต้องกดออฟเมลห้าสิบ ครั้งนะครับ ห้าสิบ ครั้ง เราจะเราจะต้องหา หินออฟแมวในเมืองนั้นๆนะครับ หนึ่งร้อย ก้อนนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยกดเลยนะครับ หนึ่งร้อย ก้อน แล้วให้กด ทำไปเลยดีกว่า เดี๋ยวไปกันเลยครับ นะ อย่างที่อย่างตัวนี้นะครับ เราจะไปที่พายอนนะครับ จากพอนเทล่า ทีนี้อย่างที่บอกว่าตอนแรกในตอนต้นนะครับ ว่าตัวเราปลดที่ สามสิบเก้า นะครับ คุณต้องมาดูว่า ถ้าคุณไปพายอนแล้ว แถวเนี้ยมันจะเหลือยังอยู่ที่ สามสิบเก้าไหมนะครับ คุณจะต้องมาดูอย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่า อ่าและอีกอย่างแท็กติกอีกอย่างหนึ่งคือที่สำคัญมากเลยครับ การย้ายแถวแรก คุณจะต้องย้าย สิบสาม พอน สิบสาม พอนนะครับ ไม่ใช่พอน สิบสาม พอนนะครับ อ่า สิบสาม พอน เพราะว่าคุณจะไปถึงพายอนที่เลเวลสิบพอดี คุณจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียหินพายอนหนึ่งร้อยก้อนนะครับ คุณจะต้องเสียแค่มอลล็อกและอิสลูหรือเบต้าก็พอ ก็คือต้องไป สิบสาม นะครับ ในแถวแรกนะครับ สิบสาม แล้วหลังๆค่อยตามไปได้ครับ สิบสาม ซึ่งไอ้แถวเนี้ยมันไม่มี สิบสาม ก็เอาไปก่อนนะครับ แล้วอีกอย่างอ่ะโล่มันถูกนะครับ ดาบรู้สึกว่าจะใช้จำนวนหินไหนก่อน นะครับ อ่ะเราจะย้ายไปแถวนี้นะครับ พอย้ายไปถึงพายอนเราจะได้เลเวลเท่าไหร่ครับ เลเวลสิบ สิบบวกกันสิครับ สิบบวกสิบห้า สิบห้า เป็นเท่าไหร่ครับ สี่สิบ สี่สิบ แสดงว่าเรายังปลุกพลัง สามสิบเก้า อยู่ถูกต้องไหมครับ ไปกันเลยครับ สิ่งที่ต้องทำคือเตรียมหินมอลล็อกนะครับ หนึ่งร้อย ก้อน แล้วไปซื้อโล่กากๆเลยครับที่อิสูดนะครับ ซื้อที่ไหน อ่า เอ็น พี ซี ขายโล่จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เป็นรูปโล่กับรูปดาบนี่ครับ นะ ถ้าเป็นอาวุธแนะนำว่า แต่ถ้าเป็นชุดอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอาวุธเอาโล่ เพราะว่ามันจะใช้หินไม่เยอะนะครับ ทีนี้เราก็ซื้อมา นี่มันจะเป็นตัวนี้เลยครับ เลเวลสิบนะครับ ซื้อมาเสร็จแล้วเราไปมอลล็อกเลยครับ ไปกดออฟแมวมอลล็อกกันเลยนะครับ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมคือหินย้ายนะครับ เดี๋ยวค่อยพูดในท้ายคลิปแล้วกันเนาะ นะ พูดสิ่งที่ต้องเตรียมคือหินย้าย เรามีตารางหินย้ายให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงท้ายคลิปแล้วกัน แต่ก่อนอื่นเอาเป็น step step แล้วกัน สิ่งที่ต้องทำเหมือนเราตัวเราเลย ตัวนี้ยังไม่ปลุกเลยนะ ยังไม่ปลดเลยนะครับ มอล็อกอาวุธยังไม่ปลดนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีตัว เอ็น พี ซี ขึ้นตรงนี้ ถ้ามันปลดมันจะมีส่ง gift ให้ที่ตรงนี้เป็นกล่องนะครับ นะ แต่รู้สึกว่าตัวเด็กตัวนี้จะกดมาพอสมควรแล้ว กดในที่นี้คือ อ่า กดออฟแมวมาพอสมควรแล้ว อ่า วิธีทำก็คือซื้อโล่เลเวลสิบพอนะครับ แล้วทีนี้คุณก็เตรียมหินอาวุธนะครับ เพราะว่าตัวนี้คืออาวุธเนาะเตรียมหินแล้วกันต้องว่าอย่างนั้น หนึ่งร้อยก้อนครับ อย่าไปหลงกดตัวอื่นนะกับตัวนี้ครับ มีแท็กติกเล็กน้อยนะครับ ให้คุณกดรับไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะใช้สองก้อนนะครับ คุณดูตรงนี้นะครับสองก้อนนะครับ รับไปเรื่อยๆ รับได้ถึงเลเวลสี่นะครับ อย่ากดแบบหนึ่งไม่รับสองไม่รับอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่ใช่บางคนไม่รับ มันก็ผ่าน quest จริง ผ่าน quest จริง ๆ แต่เราจะได้เงินอ่าเราจะได้หินจำนวนแร่มัสบิเลียมคืนนะครับ จากตรงนี้นะครับ ช่วยคุณได้นะครับ อ่ะ รับไปเลยครับ เพราะว่ายังใช้สองอยู่ เมื่อไหร่ที่คุณใช้เกินสองนั่นเอง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเตรียมมาแค่หนึ่งร้อยก้อนสมมุติเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เอ้าคุณรับทำไมละหนึ่งอ่ะบ้าแล้วเนี่ย อาจจะมีหยาบคายนิดนึงนะเป็นเอาเรียกว่าเป็นอุทานมาอย่างนี้ ส่งก็ยังไม่รู้เนี่ย ถ้ายังไม่ส่งเดี๋ยวเรามีกล่องแรกแล้วครับ มีกล่อง ไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้วครับ ถ้าคุณยังไม่เคยทำเลยเนี่ย คุณนับเอาหรือคุณเตรียมไว้ร้อยก็น่าจะจะรู้เรื่องนะ อ่ะ ไม่ยังยังไม่ส่งนะครับ ยังไม่ส่งยังไม่ปลดนะครับ แลกต่อครับ ทีนี้เราไม่แน่ใจว่าใช้กี่ก้อนอะดิ นะใช้ไม่แน่ใจว่าใช้กี่ก้อนอะดิ อันนี้หินพายอนไอพายอนนะครับ เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้เป็นหินใน อ่ะแลกเลยก็แล้วกันหนึ่งสักหนึ่งก้อนก่อน น่าจะพอแหละครับ น่าจะพอเพียงนะครับ ทีละหนึ่งพอเนาะเราไม่มั่นใจคนดูว่า ว่าแม่งไง แม่ง แม่ <laughs> ว่าใช้ใช้อีกเท่าไหร่ครับ มันจะปลุกนะครับ เพราะว่าเราคือก่อนหน้านี้เราทำมาแล้วนะครับ เราคลิกมาเล่นๆเลย เพราะว่าเวลาอย่างไอเราได้กล่องแบบ ได้กล่องแบบของจากกิจกรรมอะแล้วมันแลกพวกพายอนไม่ได้อะเออเห็นไหมครับว่าตอนนี้เลเวลสามยังใช้สองก้อนอยู่ให้คุณรับไปเลยครับ รับได้ถึงสี่นะครับยังไม่มีสี่มา ยังไม่ปลุกอีกครับ อ่ะแลกอีกถ้ายังไม่ปลุกก็แลกอีกครับ เราอย่าแลกเยอะครับเดี๋ยวมันเกินนะครับ เพราะเราอย่าลืมว่าเราจะต้องไปทำอาเบต้าหรืออิสรุอีกหนึ่งร้อยก้อนนะครับ อย่าลืมตรงนั้นนะครับ
The Great Pharaoh will endow your equipment with mysterious new powers.
เห็นไหมครับ พอเลเวลสี่แล้วมันจะใช้จำนวนหินเยอะไป มันทำให้เราเปลืองนะครับ เรารับแค่ถึงสี่พอนะครับ ปลุกยังยังไม่ปลุกอีกครับ น่าจะหมดพอดีครับนะ อ่ะข้อสำคัญเราข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ คุณต้องอ่าส่งกิฟต์แล้วครับ ไม่แลกทำไมเมื่อกี้แลกทำไม ส่งแล้วครับเห็นไหมครับกิฟต์ขึ้นมาแล้วนะครับ แสดงว่าเรากดไปแล้วห้าสิบครั้งนะครับ นะเรียบร้อยไปนะครับเรียบร้อยไปเรียบร้อย เจ๊งบงไปนะครับ เสียทิ้งไปนะครับสิบหกก้อน <laughs> จริงๆ ถ้าจะให้ดีสำหรับคุณให้คุณจดไปครับ ว่าคุณกดไปกี่ครั้งแล้วนะครับ นะอ่ะทีนี้เรามาส่งกิฟต์ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวหาข้อมูล ต้องหาข้อมูลว่า เออปลดแล้วช้าดิไม่ได้ดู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 ตรงไหนนะครับ เราไม่แน่ใจนะครับอันนี้ไม่แน่ใจต้องต้องต้องช่วยดูเท่ากันว่าถ้าเราส่งไอ item ที่ถูกใจเนี่ยมันจะสามารถให้เร็วกว่าห้าวันไหมนะครับแต่ถ้าคุณส่งของ ธรรมดาอย่างเงี้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อหินเบต้านี่ว่ะโอ้โหเกือบไม่น่าส่งกิฟต์ไปหินเบต้านี่ไม่ได้ไม่ย่อยเลยนะครับ ถ้าส่งของธรรมดาเนี่ยต้องใช้เวลาห้าวันนะครับ นะ ต้องใช้เวลาห้าวันครับนี่ก็คือได้แค่ยี่สิบครั้งอ่ะส่งให้หมด ใช่ไหมครับอุ้ยมันได้นะเอ้ยอันนี้มันถูกใจว่ะ น่าจะมีสิทธิ์ได้ครับเราคิดว่าได้ครับน่าจะน่าจะต่ำทำก็ต่ำกว่าห้าวันได้ถ้าหาของที่ถูกใจมันนะนะต้องไปหาในเว็บไซต์ของ Google ดูนะครับ อันนี้เราไม่ได้ทำนะเราก็ส่งมั่วไปสรุปก็คือเดี๋ยวต้องรออีกสี่วันนะครับ ซึ่งเราจะทำแบบนี้มอลล็อกพอปลดมอลล็อกเสร็จแล้ว
Endow your
เราก็ต้องทำแบบนี้กับ
mysterious new powers.
อาเบต้าอีกไปเราเอาไปอาเบต้าครับ อิสลูก็ได้อาเบต้าก็ดีนะครับแต่ราคาหินมันจะต่างกันไหมอ่ะ หรือว่ามันใช้หินเดียวกันใช้หินเดียวกันใช่ไหม ไปอาเบต้าก็ได้ เหมือนเดิมครับทำแบบเดิมนะครับทำแบบเดิมให้แนะนำว่าให้ทำสองเมืองในวันเดียวกันคือคุณต้องเตรียมหินมาเพราะว่าการส่งกิฟต์คุณอ่ะใช้สามวันห้าวันเหมือนกันนะครับส่งพร้อมกันนะครับส่งทั้งสองเมืองพร้อมกันแล้วมันจะเสร็จพร้อมกันนะครับแล้วพอเสร็จแล้วคุณถึงจะย้ายได้ครับตอนนี้ยังย้ายไม่ได้นะ ตอนนี้ยังย้ายไม่ได้อ่ะเหมือนเดิมอ่ะทีนี้ อ่าเรื่องโล่เดี๋ยวเราจะมาดูให้นะครับทีนี้อ่าเรื่องโล่ เมื่อกี้เราส่งแล้วใช่ไหมเรื่องโล่เดี๋ยวเราไปย่อยให้ดูครับ ว่ามันจะได้อะไรกลับมาทำไมถึงต้องเลเวลสี่นะครับ พยายามที่จะกระชับที่สุดเดี๋ยวนะมันอาจจะพูดยาวไปหน่อยเพราะว่าพูดวกไปวนมานะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ อ่ามีคนบอกว่าส่งถูกใจสามวันขอบคุณครับงั้นก็งั้นก็ตัดเวลาลงมาสามวันนะครับถ้าหาไอเทมที่ถูกใจได้นะแต่เมื่อกี้เราเราพลาดนะอ่าทีนี้เราก็จะมาอ้าวไม่ใช่ย่อยครับ ทำไมถึงต้องเลเวลสี่นะครับเราจะได้มัสซิบิเดียมกลับมาครับ ย่อยอุปกรณ์อ่าไหนโล่เมื่อกี้เนี่ยโล่มอลล็อกเมื่อกี้เนี่ยตัวนี้นะครับเห็นไหมครับมอลล็อกสมมุติว่าเป็นสี่สี่สี่นะเห็นไหมครับว่าคุณจะได้มัสซิบิเดียมกลับมาแต่ถ้าคุณไม่รับคุณเป็นแค่เลเวลหนึ่งคุณก็จะได้มาน้อยครับ คุณก็จะได้เข้ามาน้อยครับ อ่ะแลกแล้วครับตอนนี้ เห็นไหมเราก็จะได้มัสซิบิเดียมเลเวลสองกลับมาก็ช่วยในได้ระดับหนึ่งนะครับจริงๆถ้าเลเวลสี่ก็อาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวนะเราต้องหลอมไว้นั่นก่อน เอาแมวสาม เราเก็บดอกมาครับเก็บดอกมา ก็เดี๋ยวจะปลุกสองเมืองในทีเดียวในคลิปเดียวเลยนะกันครับนะ ปลุกสองเมืองในคลิปเดียวเลย เลเวลสามอยู่ไหนอะ เลเวลสามอยู่ไหน ตัวเด็กนี่สายขุดอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง <laughs> อ้าวไม่มีฮัลโหล ไม่มีเลเวลสามเหรอจ๊ะ มีแต่เลเวลสี่เหรอย่อยลงมาได้แล้วเนี่ยอ้าวไม่มีเลยว่ะ ย่อยเลย ใช้กี่ก้อนไม่รู้ครับ เดี๋ยวนะครับ สักครู่ครับ จริงๆต้องทำมาก่อนที่จะมาอัดคลิปเนาะ ไม่เป็นไรหวังว่าทุกคนจะเข้าใจให้อภัยนะครับ โอ้ลำเอาเอาไปเลยครับ ยาวๆไป อันนี้ เอาเลเวลหนึ่งมาหลอมขึ้นดีกว่าวะ ถูกกว่านะ เอาเลเวลหนึ่งมาหลอมขึ้นดีกว่าครับ เอามาสปีเดียมหนึ่งเอามาทำขึ้นง่ายกว่า มันเปลืองนะครับสองด้วยเนี่ย ไม่มีสามครับ มีแต่สี่ไม่มีสามครับ เอาหนึ่งขึ้นมาครับ หลอมขึ้นมา ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ว่าตอนนี้ตัวละครมันจะไปถึง อย่างที่บอกแล้วว่าทุกคน อ่า ต้องไปพายพายอนแล้วครับ หลอมขึ้นไปเลย หลอมขึ้นไปเลย อ่ะ ทีนี้มาหลอมแหละ สามแหละ ไม่รู้ว่าได้กี่ อ่ะ สิบสี่ก้อนเอง <laughs> อ่ะ ทำต่อไปครับ เราอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเรากดไปกี่ครั้งหรือเปล่านะครับสำหรับอาวุธ เช่นเดิมครับ ไปซื้อโล่เลเวลสิบมานะครับ ถ้าคุณทำตำแหน่งอื่น คุณก็ซื้อไอเทมตำแหน่งอื่นที่อีสลูดนะครับ มันจะมีไอเทมอยู่นะครับ อาวุธนะครับ อาวุธ อาวุธ อาวุธ
The boundless might of the ocean will infuse your weapon with power.
อ่ะขอบคุณสำหรับ New Subscribe นะครับ เหมือนจะขึ้นหรือเปล่านะ อ่ะ เหมือนแม่นไม่คิดว่าน่าจะยังไม่ได้กด อ่ะ มีแท็กติกเล็กน้อยสำหรับอาวุธนะครับ อาวุธกับโล่จำนวนหินจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นโล่จะใช้สี่ก้อนเห็นไหมครับ หรือเปล่า ใช่ใช่ ถ้าเป็นโล่ใช้สี่ก้อนนะครับ เอ้ย ถ้าเป็นอาวุธใช้สี่ก้อน โล่ใช้สองก้อนนะครับ เราก็เรามาปลุกพลังนะ เราก็ต้องเรานับเลยก็ได้อะจำนวนเราคิดว่าเราเราเราน่าจะยังไม่ได้กดนะครับ เราต้องหาหินมาหนึ่งร้อยก้อนครับ เมื่อกี้มีกี่ก้อน คนดู
The boundless might of the ocean will infuse your weapon with power.
นะครับ สิบสี่ก้อนนะ น่าจะแลกกันเยอะนะไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าด้วยครับ คนดู ถ้าไม่พอเดี๋ยวรอรอคลิปหน้านะ สิบสี่ก้อน ไอเราต้องการหนึ่งร้อยก้อนนะครับ อ่ะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วไม่รู้ มันไม่ โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ดูเลย
The boundless might of the ocean will infuse your weapon with power.
ห้าสิบแล้วครับ ขออีกห้าสิบครับ ขออีกห้าสิบ แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่แปด ใช่ไหม ขาดสองใช่ไหม ซื้อเลย ซื้อครับ อาวุธไม่น่าจะแพงนะครับ ซื้อเลยครับ พยายามกระชับที่สุดแล้วนะครับคนดู สองก้อนครับ เราทำอาวุธอยู่แล้วครับ นะ สองก้อน อ่ะครับตอนนี้เราเตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งก้อนมอมอล็อกก็ทำไปแล้วทีนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยก้อนอิสลูดนะครับในการส่งกิฟต์นะครับ
Boundless might of the ocean will infuse your
ส่วนเรื่องอ่าเดี๋ยวเราจะหาข้อมูลมาให้แล้วกันในในในท้ายคลิปนะครับว่า อ่าชีตของการส่ง เอ็น พี ซี ยังไงให้ให้มันให้มันเราทำเหมือนเดิมครับ รับได้เลเวลสี่ครับไปเลยยาวไป รับได้ไปเลยครับเลเวลสี่ใช้สองก้อนเหมือนเดิมนะครับ ให้ถึงแค่เลเวลสี่พอเพราะว่าจากพอไปสี่แล้วมันจะ มันจะจำนวนหินมันจะมันจะมากครับมันจะเขาเรียกว่า ไปสี่ครับไปไหมพอถึงเลเวลสี่มันใช้สี่ก้อนแล้วครับเราไม่เอาครับ เพราะเรามาเราไม่ได้ตั้งใจมาทำ quest เนาะเรามาปลุกพลังครับเรามาส่ง gift เนาะ จริงๆอ่ะพอเต็มเลเวลสี่เสร็จแล้วเปลี่ยนโล่ครับซื้อมาอาจจะต้องคุณอาจจะต้องซื้อมาหลายโล่หน่อยนะครับเปลี่ยนโล่เพราะว่า เราก็จะได้หินมาซิบิเลียนกลับคืนนะครับบอกไว้ก่อนยิ่งเมืองไกลคุณก็จะได้เยอะขึ้นตามนั้นนะครับไปยาวไปครับเปลี่ยนโล่ครับ เหมือนเดิมครับทำให้แค่เลเวลสี่นะครับ เพราะว่าเราจะไปเอาหินมาสปิเดียมกลับคืนมานะครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะน่าจะปลดแล้วครับปึ๊บ ปลดไหมอย่างเงี้ย มันต้องปลดแล้วสิ
The boundless might of the ocean will infuse your weapon with power.
เฮ้ย จริงเหรอคนดูทำไมมันยังไม่ปลดอ่ะ
The boundless might of the ocean
มีอะไรผิดพลาดตรงไหน
your weapon with power.
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ฮัลโหลคนดู
The boundless might of the ocean will infuse your weapon
ต้องออกเกมเข้าใหม่ไหมอ่ะ เมื่อกี้หนึ่งร้อยก้อนห้าสิบคลิกแล้วนะ
The boundless might of the ocean
คนดูหรือเรากดอะไรผิดพลาดไปไหมครับคนดู
power.
เรากดจำนวนเหรียญพลาดไปไหมอ่ะ อะไรวะ เงินไม่พอซื้อนะเนี่ยเอาลองอีกลองอีกสักสองก้อนครับ เมื่อกี้ก็เห็นกันอยู่กับตานะต้องไปย้อนคลิปกลับดูแล้วครับ ใช่ไหมโอ้โหจริงเหรอ เออครับเออ เออเหลือทีหนึ่งงั้นก็สองก้อนนะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คนดูก็ไม่เตือนเลย อ่ะถือว่าเป็นการพลาดให้คนดูเขาเรียกว่าผิดเป็นครูนะครับพลาดให้คนดูเห็นว่าถ้าเราพลาดมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะไม่ครบส่งเกรดนะครับเอาไหมไป
Your weapon with power.
นะค่าประทับใจขึ้นเห็นไหมครับเมื่อกี้นี้ค่าประทับใจขึ้นแล้วน่าจะผิดครั้งหนึ่งครับอ่ะไม่เป็นไรถือว่าผิดเป็นครูนะครับซึ่งให้เราทำมอลล็อกและอิสลูดพร้อมกันซึ่งสมมุติว่าคุณจะไปอ่าการ์ดเฮมคุณก็ต้องทำแบบนี้ทั้งมอลล็อกอิสลูด ย่อนกิฟเฟนทำแบบนี้พร้อมกันนะครับเพื่อที่คุณจะมาส่งเกฟเกฟตัวนี้นะครับแต่อ่าให้ส่งแบบ ถูกใจนะครับคุณจะใช้เวลาแค่สามวันนะครับแต่ถ้าแบบไม่ถูกใจคุณจะใช้เวลาห้าวันนะครับเพราะว่ามันจะได้ยี่สิบนะครับซึ่งเราไม่มีข้อมูลยังไม่มีข้อมูลเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะหามาให้ครับ นะ เราไม่มีข้อมูลว่า มันต้องการอะไรนะครับว่าว่า ไอ พี ซี ตัวนี้นะครับจริงๆลอง search ใน Google ดูนะครับ ไล่คุณดูไปหา search เองนะครับ สำหรับเราไม่เป็นไรครับตัดไปเลยนะครับโอ้โหนี่นี่แย่นะเนี่ยต่ำกว่าสิบเจ็ดเนี่ยสงสัยต้องไปหาข้อมูลแล้วล่ะครับการส่งห้า ยี่สิบครั้งแต่ไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดนี่เกินห้าวันนะทางนั้นอ่ะสงสัยตัวนี้เราต้องไปหาข้อมูลครับไม่งั้นมันจะเป็นหกวันนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปครับแล้วเราก็ย้ายได้นะครับเดี๋ยวยังไง ตัดภาพตัดไปที่ตอนที่ส่งกิฟต์พร้อมแล้วกันครับ อ่ะมาต่อกันเลยครับจากการส่งกิฟต์นะครับวันนี้ก็ ครบพอดีนะครับส่งกิฟต์ต่อเลยให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาไม่หมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ นะครับ อ่ะค่าประทับใจได้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราไปเราไปส่งที่มอล็อกต่อนะครับเราไปส่งที่มอล็อกต่อ ตอนนี้อยู่ในคลิปแล้วนะแต่คุยได้ถามได้ปกติ สิ่งสำคัญที่จะต้องดูเลยนะคือปลุกพลังตัวเองนะครับอย่าให้ตกนะครับอย่าให้ตก อย่าให้ตกนะครับอย่าให้ตกต้องคำนวณดีๆนะครับ เราจะเอาไอ้ตัวโล่นะครับ เพราะว่าเราเตรียมหินย้ายมาแค่ตัวโล่นะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ตารางขึ้นให้ดูนะครับให้มันถึงตอนย้ายก่อนเนาะ อ่าเราจะเอาสิบสามตัวนี้ไปครับ อ่ะส่งต่ออันนี้ก็จะครบเหมือนกันวันนี้นะครับแต่อันเนี้ยวันเนี้ย
Mysterious new the great Pharaoh will endow your equipment with mysterious new powers.
จำไม่ได้ว่ะ ว่า เอ บี ซี มันเอาอะไร จำไม่ได้เดี๋ยวดูก่อน อาวุธ อาวุธอยู่ไหนอะฮัลโหลนี่ไง อันนี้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  ยี่สิบอัน อันนี้ซื้อแบบใช้ซีนีซื้อนะ แต่อีกสองอันนี้ต้องไปเก็บเกี่ยวนะ หรือว่าซื้อที่ตลาดเอา เราใช้อย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็โอเค มันอาจจะใช้เวลาสี่วันถึงห้าวัน ถ้าใครไม่ถ้าใครไม่รีบนะ ถ้าใครรีบก็ ถ้าใครถ้าใครรีบก็ไปไปใช้ตัวนี้ได้ ไม่ใช่ดิ มอล็อกมอล็อก ถ้าใครรีบก็ใช้ตัวนี้ได้ครับ เก็บเกี่ยว มอล็อกครับ ใช้เทมิน่าในการเก็บเกี่ยว หรือว่าอันนี้ซื้อในตลาดเอานะครับ ยี่สิบอัน มันก็ให้เยอะอยู่นะครับ แต่เราไม่มีเงินนะครับ เราก็เอาเป็นของที่ซื้อเอาซินนีซื้อเอานะ แต่มันครบแล้วแหละนะ
Red Pharaoh will endow your equipment with mysterious new powers.
เนี่ยส่งครบแล้วครับ ยี่สิบอันนะครับ เฮ้ย เรียบร้อยคนดู จบ จบชีวิตไอเสือลายหยุดหยุด อ่ะ มาต่อกันเลยครับ คลิปวันที่สาม พูดเลยแล้ววันที่สามนะครับ อาจจะได้ส่งคลิปสำเร็จสักที ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Mysterious new powers.
อันนี้ครบไหมวะเนี่ย อ่า พออยู่หรอก ได้อยู่หรอกครับ อ่า ครบแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
Red Pharaoh will endow your equipment with
ไปครับ เราจะมาย้ายไปเลย ไปย้ายออฟแมวกันนะครับ ตัวเด็กตัวนี้คือปันสายฟรีเนาะ มันก็เตรียมหินออฟแมวด้วยการกล่องหินครับ เนี่ย สี่สิบหกกล่องนะครับ มัน มันก็ไม่ได้ ไม่ได้เคยไปไหนนะ มันก็ทำตาม quest ทำอะไรมานะครับ ก็ได้มา ไป เราไปย้ายกันเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ ทำเป็น อาเดบรัตนะครับ อ่ะ ในช่วงที่กำลังเดินไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอของไอ้ ของไอ้ ของตารางหินย้ายนะครับ ตารางหินย้าย ตารางหินย้ายตัวนี้เป็นตารางหินย้ายของชุดประดับแล้วก็โล่นะครับ แต่ถ้านายเป็นอาวุธนะครับ นายจะต้องคูณสองนะครับ เป็นอาวุธจะต้องคูณสอง แต่ถ้าเป็นธนูสองมือจะต้องคูณสามนะครับ ในจำนวนหินย้ายนะครับ ตามนั้นนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เขาย้ายโล่นะครับ เขาไม่ได้ใช้หินเยอะ เขาย้ายโล่ไม่ใช่ดาบนะครับ ถ้าดาบจะเป็นคูณสอง เขาย้ายจากอะไร เขาย้ายจากสิบสามนะครับ เราจะดูตรงไหน ย้ายจากสิบสาม เราต้องดูสิบสองนะครับ เห็นไหมครับว่าพอนเทล่าไปมอน เลเวลสิบสองนะครับ เก้าสิบก้อนนะครับ เก้าสิบก้อน ไม่ใช่ดูเลเวลสิบสามนะครับ ย้ายสิบสามไปมอล็อกสิบสอง จะต้องดูที่สิบสอง get ไหมครับ หวังว่าจะเข้าใจเนาะ หวังว่าจะเข้าใจ แต่ถ้าเป็นอาวุธ อ่า ถ้าเป็นอาวุธพวกธนูอะไรที่มันเป็นสองมือน่ะ อ่า ต้องคูณสามนะครับ คูณสาม แต่ถ้าเป็นอาวุธมือเดียว เช่นดาบโล่ ถ้าใช้ ถ้า ถ้า ถ้าย้ายดาบหรือพ่อค้าตัวนี้ ถ้าย้ายดาบตัวเนี้ยจะต้องคูณสองนะครับ ก็คือเก้าสิบก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ แต่ทีนี้เราจะย้ายแค่โล่นะครับ ก็ไม่ต้องคูณนะครับ หรือว่าถ้าเป็นชุดเกราะหรือประดับก็จำนวนเท่านี้เลยนะครับ ใครอยากได้ตัวนี้ให้ save ไว้นะครับ save ไว้แล้วก็เก็บไว้ดูเล่นนะครับ เก็บไว้ดูเองนะครับ ก่อนนอนนะครับ ไป ย้ายกันเลยครับ คลิปมันจะได้ไม่ยาวนะครับ ส่งคลิปสองสองเมืองเรียบร้อยแล้วเนาะ ในต้นคลิปไปนะครับ อ่ะมาดูครับทีนี้ มาดู อ่าโล่นะครับโล่อ่ะสมมุติว่าถ้าเราเป็นใน มันไม่มีสิบสามครับ เราจะย้ายสิบสามนะครับเพราะว่าย้ายสิบห้าไม่ได้ไม่ได้ปลดย่อนนะครับย้ายสิบสามไปมอล็อกสิบสองนะครับเห็นไหมครับเก้าสิบครับ เก้าสิบแต่ถ้าเป็นอาวุธนะครับมันจะต้องเป็นร้อยแปดสิบนะครับถ้าเป็นดาบนะแต่ถ้าเป็นธนู คูณสามไหมครับสองร้อยเจ็ดสิบนะครับไปเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเตรียมหินมาพอแล้วนะครับ ไปครับ โป๊ะ P Attack ต่อเลยครับอาเบต้าเราปลดเรียบร้อยแล้วนะครับอาเบต้าเราปลดเรียบร้อยแล้วครับ ร้อยสี่สิบสี่ครับ ทำไมถึงต้องย้ายสิบสามผ่อน เพราะว่าการย้ายครั้งแรกสมควรจะย้ายสิบสามผ่อนเพราะว่ามันจะไปตกที่พายอนรีวิวสิบพอดี พายอนไม่ต้องปลดนะครับเพราะว่ามันรีวิวสิบแต่ถ้านายเอาสิบห้าไปยังไงนายต้องปลดพายอนนะครับต้องเสียหินพายอนหนึ่งร้อยก้อนฟรีๆไม่แนะนำนะครับ ไปเลยครับขอ strength ได้ไหมนะครับขอ strength ได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวไปสุ่มต่อนะครับเลเวลสิบใช้สองร้อยสี่สิบสี่ก้อนเตรียมมาพอดีเป๊ะนะครับ ไปครับ ปุ่ม อ่ะจบครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนครับเก็บหินไปเลยนะครับเรียบร้อยครับ <laughs> ก็ไม่ต้องไปพายอนนะครับ strength ห้าสิบ <laughs> ไม่ต้องไปหินไม่ได้ใช้นะหินเดี๋ยวเอาเก็บไว้เก็บไว้ทำออฟแมวรอบหน้านะครับหิน หินตัวเด็กเตรียมไว้นะครับก็เอาไว้ทำรอบออฟแมวรอบหน้านะครับเนี่ย ก็ประมาณสี่สี่สิบสี่สี่เท่าไหร่วะสี่สี่สิบหกประมาณร้อยหกสิบก้อนอ่ะไม่ได้ใช้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับเรียบร้อยครับ คุณก็ต้องเตรียมหินที่จะไปหาค่าตรงของย่อนแตกเพียงพอดีคนมันดวงอะเนาะ หวานเจี๊ยบ อ่ะก็จบคลิปไปเท่านี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับ